สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วในช่อง Master หมี Channel วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยนะ เกี่ยวกับประเภทการรับงานนะครับว่า Grab เนี่ย มีประเภทการรับงานอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมฝากทุกๆคนนะกดติดตาม กดถูกใจกดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ใครมีอะไรคอมเมนต์เนี่ยก็คอมเมนต์มาถามได้นะ หรือว่ามี ความรู้อะไรแลกเปลี่ยนเนี่ยมีเทคนิคอะไรมาแลกเปลี่ยนกันก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะในในในใต้คลิปนะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันเรื่องประเภทการรับงานหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาขับใหม่เนี่ย อาจจะยังไม่รู้นะว่า Grab จริงๆแล้วมีประเภทการรับงานเยอะมากนะ เยอะมากๆแต่ของผมเนี่ยมันขึ้นมา ทั้งหมดสิบประเภทนะตอนนี้ผมมีประเภทการรับงานทั้งหมดสิบประเภทนะคนใหม่เนี่ยที่เข้ามาสมัคร Grab ใช่ไหมเวลา Grab เขาอนุมัติให้เปิดระบบได้แล้วเนี่ยก็จะมีประเภทการรับงานแค่สามประเภทสามประเภทก็จะมี Grab วิน เอ่อ GrabMart GrabFood สามอย่าง นะสามสามอย่างนะที่ Grab มีนะที่คนที่เข้ามาเปิดระบบใหม่ทีแรกเลยแล้วก็ ทำยังไงใช่ไหมเขาถึงจะเปิดระบบประเภทงานรับงานอย่างอื่นให้ ไม่ต้องทำอะไรเลยขับไปเรื่อยๆ คือถ้าเรารับงานเนี่ยเราถ่ายรูปทำตามกฎอย่างที่ Grab บอกอันนี้อันนี้เป็นข้อมูลจาก ซี ซี ของ Grab นะผมโทรถามมานะ ถ้าเราถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วเนี่ยถ้าเขาเห็นแจ็คเก็ตเห็นเรามีกระเป๋าเนี่ยถ้าเขาตรวจสอบอ่ะเดี๋ยว Grab จะค่อยๆเปิดระบบให้ทีละอย่างนะจะจะค่อยๆเปิดระบบ Express เปิดระบบ Express Shop เปิดนู่นเปิดนี่นั่นให้นะก็คือเปิดระบบประเภทงานต่างๆให้มาแรกๆไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันขึ้นสามอย่าง ของผมตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดสิบอย่างนะผมขึ้นมาให้ดูที่หน้าจอ เป็นอย่างอ่าขึ้นแล้วนะ ของผมมีสิบอย่างนะผมจะไล่ทีละอย่างให้ดูนะว่าของผมเนี่ยมีประเภทงานอะไรบ้างและแต่ละอย่างเนี่ยใช้ทำยังไง ผมขึ้นมาให้ดูที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมมาไล่ทีละอย่างให้ฟังแล้วกันว่าในแต่ละอย่างเนี่ยในสิบอย่างของผมเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยมีบริการอย่างไร อย่างแรกเลยนะก็คือ Grab Bike Win อ่า Grab Bike Win นะก็บอกตรงตัวอยู่แล้วนะมันก็ เป็นเป็นเอาไว้ส่งคนนั่นแหละ Grab Win นะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยลูกค้าที่เขาเรียกใช้บริการเนี่ยอุ้ยงานเด้ง กำลังถ่ายคลิปเลยงานเด้ง GrabMart เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไปส่งงานก่อนนะเดี๋ยวกลับมาพูดต่อแป๊บนึง อัดคลิปแล้วงานเด้งไปครับเดี๋ยวไปรับงานแป๊บนึง เมื่อกี้นะลูกค้าอยู่ที่ Grab Win ใช่ไหมลูกค้าเขาก็เร่งไง ลูกค้าโทรมาบอกรีบใช้ยานะมันเป็นงาน GrabMart ไงเมื่อกี้เขาโทรสั่งยาเขาแสบตานะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อกลับมาแล้ว อย่างแรกเลยนะ Grab Win ผมอธิบายไปแล้วนะบางทีเนี่ยลูกค้าที่เรียกใช้งาน Grab Win เนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ส่งรับคนเสมอไปนะบางคนที่เรียกใช้งาน Grab Win ก็อาจจะเป็นส่งเอกสารก็มีนะผมเคยเจอมาแล้วนะ แล้วก็อย่างต่อไปเลยอย่างต่อไปเลยก็คือ Grab Express Bike Grab Express Bike นะก็รับส่งของนี่แหละ นะครับ ไม่มีอะไรมากเป็นงาน Express Grab Express Bike ก็เอารับส่งของ อันนี้ไม่มีอะไรนะ อันที่ สาม อันต่อไปก็คืออันนี้เรารู้จักกันอยู่แล้วนะ Grab Food Bike Grab Food Bike ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็รับ ส่งอาหารรับอาหารจากร้านค้าไปส่งให้ลูกค้าแค่นั้นเอง อันนี้คนส่วนมากก็เปิดอยู่แล้วแหละก็ ทุกๆคนก็รู้อยู่แล้วนะ Grab X เอ้ย Grab Express กับ Grab Food Bike อันที่สี่ Grab Mart Bike Grab Mart ก็คือ รับส่งสินค้าให้ร้านค้าก็คือเป็นพวก Tops Supermarket โลตัส แล้วก็ร้านค้าต่างๆ ที่ลงร่วมกับ Grab เป็น GrabMart นะ ก็จะมีพวกร้านขายยาอย่างที่ผมได้เมื่อกี้เนี่ยก็เป็นร้านขายยาไงแล้วเขาก็ลงเป็น GrabMart ไว้นะ เวลาลูกค้าสั่ง ยาหรือว่าสั่งอะไรเนี่ยก็จะเป็นของ GrabMart บางคนขายเนื้อชิ้นอย่างเงี้ยเป็นเนื้อพวกวากิวพวกอะไรเป็นชิ้นเป็นแพ็คเนี่ยก็เป็น GrabMart ตามบ้านธรรมดานะไม่จำเป็นจะต้องเป็นพวกห้างเสมอไปนะ GrabMart นะ อันที่สี่ อ่า Grab Express Shop อันนี้ผมทำคลิปที่แล้วไปแล้วนะว่า Grab Express Shop คืออะไรไปย้อนหลังดูกันได้นะคลิปที่แล้วกดไปที่โปรไฟล์ในในใน YouTube ผมนะ แล้วก็กดคำว่าวิดีโอวิดีโอล่าสุดเลยก่อนหน้าวิดีโอนี้แหละผมทำเกี่ยวกับอ่า Express Shop ไว้ Express Shop ก็ช่วยได้เยอะนะเวลาไม่มีงานนะ แต่ว่าถ้ามีทุนก็ดีนะไปวิ่งของงาน Tops เนี่ยงานเด้งกระฉูดเลย Express Shop ก็คือเป็นงาน รับส่งเป็นตัวแทนเออเป็นตัวแทนร้านค้าไปส่งของให้ลูกค้า คือเมื่อก่อนเนี่ยพวก แมคโดนัลล์ หรือว่าพวก เค เอฟ ซี เนี่ย เขาจะมีไรเดอร์ของเขาอยู่แล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้เขายกเลิกตรงนั้นไปไงแล้วเวลามีลูกค้าสั่งผ่านแอปของ McDonald เค เอฟ ซี หรือว่าอะไรก็ช่างเถอะที่ลงร่วมเข้าร้านเป็นเอ้ยเรียก Express Shop เนี่ยร้านไหนที่เรียก Express Shop เขาก็จะเรียก Grab เราเนี่ยเป็นตัวแทนนะไปส่งให้เขา ค่ารอบก็จะเป็นเท่ากับว่างาน Express นั่นแหละนะครับ Grab Express Shop อันต่อไป Express Bike Bag นะครับ Express Bike Bag นี่ก็คือเป็น ส่งสินค้าแบบมีกระเป๋า เวลาที่ฝนมันจะตกอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็เห็นฝนจะตกเนี่ยมันจะมีตัวเลือกในแอปของ Grab นะให้เลือกว่าเรียก Grab แบบมีกระเป๋า หรือว่าสินค้าที่เขาแบบต้องการเอ่อไม่ให้กระแทกแรงนะให้มีกระเป๋าใส่เขาก็จะเรียก Express Bike Bag แล้วก็อันต่อไป Grab Express Bike Multi Stop Express Bike Multi Stop นี่ก็คือ อรับหนึ่งจุดส่งหลายจุด อันนี้ได้ดีนะ แต่ว่าส่วนมากลูกค้าไม่ค่อยเรียกใช้หรอกผมยังไม่ค่อยเจอนานๆจะเจอสักทีหนึ่งก็คืออย่างสมมติลูกค้าให้เราไปวางบิลสมมตินะ ลูกค้าเรียกงานปุ๊บที่แรกเนี่ยลูกค้าปักหมุดมาที่บ้านเขาใช่ไหมให้เรามารับเอกสารที่บ้านเขา แล้วก็ ปักหมุดไปในเมือง ให้เราไปส่งเอกสารไปวางบิล แล้วก็เอาเอกสาร อันนั้นคือจุดที่สองนะแล้วก็เอาเอกสารจากที่เราไปวางบิลเนี่ยกลับมาให้เขาที่บ้านเขาก็จะปักหมุดที่บ้านเขาเป็นจุดที่สามเท่ากับว่าเราได้ค่ารอบเท่ากับว่าไปแล้วก็กลับ ได้ค่ารอบสองเท่า คุ้มนะ คุ้มไหมเออใครมีเปิดระบบไว้เลยนะ Grab Express Bike Multi Stop ก็คือเรียกหนึ่งจุดส่งหลายจุด แล้วก็ Grab Express Bike Multi Stop Bus เหมือนกับเมื่อกี้แหละ เหมือนกันเลยอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ แต่ว่าแค่ว่าเขาเรียกแบบมีกระเป๋าแค่นั้นเอง แล้วก็อันต่อไป Grab Express Web Booking Bike อ่านภาษาอังกฤษออกไหม อ่านภาษาอังกฤษชัดไหมอ่านสิภาษาอังกฤษก็ออกมาลิ้นรวนกันอ่านภาษาอังกฤษชัดไหม ผมเนี่ยจริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่แบบอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะบางทีอ่านอะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันก็จะเขินๆนะทุกคนดูเนี่ย เห็นไหมแอม เนี่ยในนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วผมก็อ่านไม่ค่อยออกเวลาอ่านภาษาอังกฤษทีไรลิ้นมันก็รวนทุกทีนะ Grab Express Web Booking Bike เออมันเป็น Grab ที่ลูกค้าสั่งผ่านเว็บ ก็คือเวลาลูกค้าเขาโหลดแอปมาในในคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็จะสั่งผ่านเว็บได้ใช่ไหมคือสั่งผ่านเว็บในคอมพิวเตอร์มั้งอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่สั่งผ่านเว็บนั่นแหละเว็บของ Grab นั่นแหละ แล้วก็อันต่อไปอันที่สิบนะของผมนะ Grab Express Bike for House อันนี้เนี่ยมันเป็น ปัญหาของ Grab มากนะที่คนเปิดงาน Four House นะคือผมยังไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Four House ไงถ้าเดี๋ยวผมจะทำไวๆนี้แหละ คืองาน Four House เนี่ยมันเป็นงานสี่ชั่วโมงคือรับรับส่ง ภายในสี่ชั่วโมง เต็มที่เนี่ยไม่เกินรับหกส่งหกไม่เกินนี้แต่ส่วนมากจะได้รับห้าส่งห้าส่วนน้อยนะที่จะเจอแบบ รับหนึ่งส่งสี่รับหนึ่งส่งห้านี่ส่วนน้อยนะที่จะเจอนะแต่ผมเคยเจอครั้งหนึ่งรับหนึ่งส่งห้าแล้วก็ คืองานตัวเนี้ยมัน คือค่ารอบตอนนี้มันเป็นปัญหากันมากเลยบางทีเนี่ยคนที่เด้งเนี่ยเขาบอกว่าคุ้มบางคนบอกว่าไม่คุ้มนะคือรับส่งภายในสี่ชั่วโมงไงคืองานห้าตัวเนี่ยรับห้าที่ส่งห้าที่นะเราต้องทำให้เสร็จภายในสี่ชั่วโมงนะหลังจากที่เรารับงานมานะแต่ผมตัวผมเองเนี่ยผมก็เปิดอยู่นะ บางครั้งก็คุ้มนะแต่บางครั้งก็รู้สึกว่าไม่คุ้มอ่ะจริงๆสองชุดจริงๆงานเด้งมาสมมุติผมเคยเด้งมางานราคาสี่ร้อยบาทเนี่ยผมเนี่ยวิ่งจบภายในสองชั่วโมงนะสี่ร้อยบาทเนี่ยแต่ระยะทางกิโลไมล์ของรถเนี่ยมันใช้เยอะมากกว่า GrabFood นะ งานสี่ชั่วโมงนี้นะแล้วก็มีอีกอย่างอีกอย่างหรืออีกสองอย่างอีกสองอย่างดิมันเป็น Grab ไอ้ Grab ผู้ช่วยอะ Grab ผู้ช่วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Grab ส่งของให้ Lazada หรืออะไรสักอย่างสองอย่างนั้นเนี่ยผมเคยสมัครไปแล้วแต่ว่าเขายังไม่เปิดระบบให้นะ โอเคนะครับเราก็มาทำความรู้จักเกี่ยวกับประเภทงานของ Grab แล้วนะใครที่ยังไม่ไม่มีประเภทงานพวกนี้เนี่ยรอก่อนนะค่อยๆวิ่งไปเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเปิดระบบให้แล้วก็ลองเปิดวิ่งดู ตัวผมเองนะถามว่าเปิดอะไรบ้างผมเปิดทุกอย่างนะตอนนี้ยกเว้นงานวินอย่างเดียวเพราะผมไม่อยากรับส่งคนนะก็คือเปิดระบบทุกอย่างเลยเพราะว่าถ้าสมมติเปิดรับส่งคนเนี่ยเราไม่รู้ไงว่าเขาส่งเอกสารหรือส่งคนใช่ไหมถ้าเราได้ส่งเอกสารก็ดีไปแต่ถ้าได้ส่งคนก็ต้องยกเลิกอีกเสียเปอร์เซ็นต์การยกเลิกงาน วันนี้ก็มาทำความรู้จักกับประเภทงานและสำหรับมือใหม่นะมือใหม่ที่เข้ามาขับใหม่ตอนนี้นะที่เข้ามาติดตามช่องผมเนี่ยก็บอกกันบ้างนะถ้าเอาเทคนิคผมไปใช้เนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างใช้ได้ผลไหมนะครับ ก็วันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากทุกๆคนเนี่ยกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ